สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick a Card หัวข้อของวันนี้ก็คือ จะเป็นลักษณะประมาณว่า Daily Message นะคะ จะมีข้อความอะไรถึงคุณในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะมีทั้งหมด 6 ใบนะคะ หรือ 6 ตัวเลือกด้วยกันค่ะ ก็แนะนำให้เลือกทีละใบนะคะ หรือจะ 2 ใบก็ได้ แต่ไม่ควรเกิน 2 ใบนะ ถ้าเรารู้สึกสะดุดตากับสีไหนตัวเลือกไหนนะคะ ก็เลือกได้เลยนะคะ จะมีเลขจะเป็น 1 2 3 4 5 6 นะคะ เรียงจากซ้ายไปขวาเลย แต่ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มหมายเลขที่ 1 กันเลยนะคะ สำหรับใครที่เลือก ใบที่ 1 นะคะ ตัวเลือกที่ 1 นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะมี Daily Message คุณจะเป็น Daily Message อะไรนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ อย่าคิดมาก อย่ากังวลมาก เพราะว่าสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการเนี่ย มันจะถูกดึงดูดมาให้กับคุณแน่นอนนะคะ โอกาสที่คุณเฝ้ารอจะเกิดขึ้นนะคะ แต่บางทีมันอาจจะดูเหมือนว่าเป็นไปได้ยากหรือมันช้าหรืออะไรก็ตามนะ ไพ่ก็ออกมาลักษณะแบบว่า ให้คุณเนี่ยอย่าให้คุณใช้ชีวิตของคุณไป อย่าไปกังวลกับมันนะคะ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณปรารถนา อย่าไปคิดถึง อย่าไปนึกถึง อย่าไปกังวล เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จะมีเหตุการณ์ให้คุณ ได้ไปเจอกับมันนะคะ เจอกับสิ่งนั้น เจอกับสถานการณ์นั้น หรือได้สิ่งสิ่งนั้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ แอนคิดว่ากองที่1เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ ใครที่เลือกสะดุดตากับไพ่สำหรับนี้นะคะ ใบนี้ก็บอกได้เลยว่า ไม่ต้องกังวล ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรบางทีแบบจะหมุนกันทันไหม จะไหวไหม จะรอดไหมเนี่ย ก็ออกมาว่าไม่ต้องกังวล เพราะว่ามันจะมีอะไรบางอย่างนะคะ เข้ามาให้กับ คุณนั่นเอง มันจะเหมือนกับมีทางออกเข้ามาวินาทีสุดท้าย หรือคุณจะแก้ไขปัญหานั้นได้นะ แล้วคุณได้เป็นคำประมาณว่าให้จินตนาการในสิ่งที่คุณต้องการ เพราะว่าสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการเนี่ย มันสามารถดึงดูดมาได้จากที่เราด้วยจากความคิดของเราหรือการจินตนาการของเรานะคะ แล้วอีกอันหนึ่งก็ขึ้นมาประมาณว่าให้ถามตัวเราก่อนว่าเราต้องการอะไรกันแน่ เหมือนกับให้ชัดเจนก่อนว่าเราต้องการอะไรกันแน่ แล้วก็ค่อยคิดค่อยไปขอพรหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วสิ่งนั้นก็จะตามคุณมาในภายภาคหน้านั่นเอง เหมือนจะส่งมาเป็นโอกาสให้นะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ สำหรับใครที่เลือกใบแรกนะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อใบที่2กันเลยนะคะ สำหรับใครที่เลือกใบที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีข้อความอะไรถึงคุณนะคะ ก็อย่าอยู่ในอดีตนะคะ อย่าคิดถึงวันวานมากนะคะ บางทีความทรงจำเราหรือความรู้สึกเดิมๆเนี่ย ถ้ามันวนกลับมาเราก็ต้องหาวิธีไปปล่อยมันหรือไปเอามันออกนะ ให้มองไปในวันข้างหน้านะคะ เพราะว่ามันมี เขาเรียกอะไร มันมีการผจญภัย มันมีสิ่งดีๆ มันมีเส้นทางดีๆนะคะ อะไรดีๆที่รอคุณอยู่นะคะ แล้วก็อย่าอยู่กับปัจจุบันของคุณเนี่ย เอ้ย อย่าอยู่กับอนาคตอะ หรือจริงๆอะ ห้ามอยู่กับอดีต แล้วก็อย่าไปสนใจหรือคาดหวังอนาคตมาก ให้คุณอยู่กับปัจจุบันนะคะ เพราะเหมือนตอนนี้คุณยังเหมือนกับอาจจะแบบชอบนึกเวลาเราอยู่เงียบๆนิ่งๆเนี่ย คุณอาจจะชอบคิดทบทวนเรื่องอดีตอะไรเงี้ยก็ไม่ควรนะ หรือคุณยังแบบปล่อยวางเรื่องอดีต เรื่องวันวานไม่ได้ก็ให้คุณต้องหาวิธีฝึกปล่อยแล้วนะ นะคะ เหมือนกับถ้าคุณทำได้เนี่ยมันถึงจะดีจะโอเคนะ แล้วสำหรับบางคนนะคะ ก็จะเหมือนกับขึ้นประมาณว่าคุณจะเจอ สิ่งที่คุณควรจะทำอ่ะคุณจะเจอกับอาชีพของคุณ คุณจะเจอกับเส้นทางเดินของคุณนะคะ คุณจะเจอในสิ่งที่คุณปรารถนา ปรารถนาในที่นี้ก็จะเป็นลักษณะประมาณว่าไม่เชิงขอพรนะ แต่คุณจะเจอ เหมือนกับว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดมาทำไม คุณจะเจอตรงนั้นนะคะ คุณจะเจอเป้าหมายในชีวิตของคุณได้นะ แล้วก็อย่าอยู่กับอดีตนะคะ แล้วก็อย่าไปคาดหวังในอนาคต ให้อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะ ทำทุกวันให้มันดี ให้มันมีคุณค่า แล้วอะไรจะเกิด เดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณในวันข้างหน้านะคะ สำหรับบางคนมีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะ มีโอกาสที่จะได้โยกย้าย ได้ไปเจองานใหม่ที่สถานที่ใหม่ ที่อยู่อาศัยใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ก็เด่นในเรื่องของการงานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่าเราเหมือนกับอะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว หรือผิดพลาดไปแล้วก็ให้อภัยปล่อยวาง ปล่อยผ่านนะคะ อย่าไปทบทวนมัน อย่าไปคิดถึงมัน อย่าไปนึกถึงมันนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ สำหรับใครที่เลือกไพ่ใบที่2ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ใบที่3กันเลย สำหรับใครที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นคำว่าอะไรนะคะ ให้เชื่อเซนส์ของคุณมากกว่านี้นะอาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้ บางทีคุณแบบเหมือนเซนส์คุณบอกว่าเป็นคนนี้แหละ แต่คนอื่นอาจจะพูดว่า เอ๊ะ จะใช่หรอ อะไรอย่างนี้นะคะ แต่เท่าที่ดูนะ เหมือนกับไพ่ daily message ของคุณก็คือเชื่อเซนส์ซะนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ เชื่อเซนส์เรา เชื่อความรู้สึกของเรา เชื่อความต้องการของเรานะคะ ข้างในเรา ใจเรา เสียงเราลึกๆบอกว่าอะไรก็ให้เชื่อตามนั้นนะคะ นะ รู้สึกดีก็แสดงว่าใช่ ถ้ารู้สึกไม่ดีก็แสดงว่าไม่ใช่นั่นเองนะคะ ง่ายๆเลย แล้วก็อย่าไปคิดอะไรมาก เหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่น่าจะมีเซนส์ละ มีเซนส์มีลางสังหรณ์ แต่คุณอาจจะไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะเชื่อฟังคนอื่นแทน แล้วไพ่เนี่ยพยายามจะบอกว่าให้เชื่อตัวเองสิ เดี๋ยวการเปลี่ยนแปลงก็จะเข้ามาเองนะคะ เมื่อถึงเวลาอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ส่วนเป็นไพ่คำคุณได้คำว่าการเริ่มต้นใหม่ New Beginning บางคนก็อาจจะรออะไรอยู่หรือเปล่านะคะ มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ แต่คุณต้องเชื่อความรู้สึกคุณ เซนส์คุณ แล้วก็ให้ตัวคุณเนี่ยนำทางคุณนะ พาตัวเอง เดินหน้าต่อไป แต่อย่างที่บอกตอนแรกแอนเห็นเป็นลักษณะความรัก แล้วคุณก็ได้ไพ่ว่าคุณจะได้แต่งงานนะ ถ้าบางทีคุณไปดูดวงแล้วบอกว่าไม่มีคู่ไม่มีแฟน หรือเขาคนนี้ไม่ใช่เนี่ย แต่เซนส์คุณบอกว่าใช่คุณจะได้แต่งงานเนี่ย ก็คือเชื่อเซนส์คุณเลย เพราะมันจะเกิดขึ้นตามที่เซนส์คุณบอกนะคะ บางทีคนอื่นอาจจะไม่ได้แบบรับรู้ได้เท่ากับตัวคุณนะ เหมือนคุณอาจจะมีเซนส์มีพลังงานวิเศษอะไรเงี้ย คุณมีพลังพิเศษนะคะ ที่แบบว่า สามารถรู้ได้มีญาณอย่างรู้เงี้ย คุณก็รู้คุณก็เห็นแต่คุณแค่ขาดความเชื่อเซนส์คุณเองหรือขาดความมั่นใจในตัวคุณเนี่ย คุณก็แค่กลับมาเชื่อซะ มั่นใจซะ แล้วทุกอย่างมันก็จะเกิดขึ้นนะคะ เพราะคุณได้ไพ่ New Beginning ก็คือการเริ่มต้นมันสามารถเกิดขึ้นกับคุณได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่เลือกใบที่3นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อใบที่4กันเลย สำหรับใครที่เลือกใบที่4นะคะ จะเป็นสีชมพู Daily ของคุณก็คือจะขึ้นมาประมาณว่า อย่ากังวลหรืออย่ากลัวที่จะทำตามความฝันของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องแบบการตัดสินใจนะคะ ใคร บางคนอาจจะแบบอยู่ในช่วงการที่จะต้องแบบว่าเพิ่งจะเรียนจบจะต้องตัดสินใจว่าจะทำไงดี ส่วนมากได้คำแนะนำก็คือจะต้องแบบหาอะไรที่มันมั่นคงเป็นหลักแต่ใจคุณอาจจะอยากทำอะไรที่มันเป็นอิสระหรือบางคนทำงานมานานแล้วออฟฟิศบริษัทก็อยากจะออกมาทำอะไรที่เป็นอิสระนะคะไพ่อันนี้ก็ออกมาประมาณว่าให้ทำตามความต้องการของคุณทำตามความฝันของคุณนะคะคุณอยากทำอะไรคุณอยากเป็นอะไรคุณอยากไปไหนอะไรเงี้ยให้ทำตามใจตัวเองทำตามที่คุณต้องการที่คุณปรารถนานะคะที่คุณอยากจะทำจะดีที่สุดหรือทำตามความฝันของคุณนั่นเองมันจะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณทำตามที่คนอื่นเขาต้องการให้กับคุณยังไงคุณก็ไม่มีความสุขถึงจุดๆหนึ่งคุณก็จะต้องออกมาแล้วก็ท้ายที่สุดคุณก็จะอาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องออกมาทำตามความฝันของคุณอยู่ดีนะคะไม่เร็วก็ช้าไม่ช้าก็เร็วนะ อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากปล่อยไปก่อนยังไม่ต้องรีบนะคะแต่ให้รู้ไว้ว่าถ้าจะเลือกอะไรนะให้เลือกในสิ่งที่เราต้องการให้เลือกสิ่งที่เราชอบจะดีที่สุดแล้วก็อาจจะมีการเดินทางปีหน้าก็ได้นะคะประมาณนี้นะ ก็บอกเลยกองที่3อย่ากลัวนะคะอย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลงอย่ากลัวที่จะทำเพื่อตัวเองอย่ากลัวที่จะ ทำตามความต้องการของเราหรือความฝันของเราเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้าคุณทำตามที่คนอื่นเขาบอกหรืออยากให้คุณเป็นเนี่ยอันนี้ไม่ดีแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่ต้องรีบคิดไม่ต้องรีบตัดสินใจนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะคะประมาณนี้นะสำหรับใครที่เลือกกองที่ใบที่3เนาะไม่ใช่กอง <laughs> นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อใบที่4เลยค่ะ สำหรับใบที่4นะคะเอ้ยไม่ใช่ใบใบที่5แล้วนี่ หรือว่าคุณต้องไปดูใบที่4นะ สิ่งที่ไพ่เดลี่อยากจะบอกนะคะก็จะเป็นประมาณว่าสิ่งที่คุณคิดอะคุณจะดึงดูดมันมานะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะแล้วก็ใบที่4เนี่ยแอนว่าดีอยู่นะลองไปฟังดูนะคะเพราะใบที่4เดี๋ยวจะสปอยให้นิดนึงเนาะมันจะเป็นเกี่ยวกับว่าคุณต้องการอะไรคุณอ๋อใบที่4จะเป็นเกี่ยวกับความฝันถ้าคุณมีความฝันและสิ่งที่คุณอยากจะทำเนี่ยใบนี้มันตอบโจทย์ตรงที่ว่าคุณจะทำมันได้นะถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้นะคะแล้วคุณทำตามที่คุณต้องการเนี่ยมันจะเหมือนกับมันต้องประกอบกันอะแล้วมันถึงจะออกมาสำเร็จมันถึงจะออกมาเป็นชิ้นส่วนได้หรือว่าได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นลองไปฟังกองที่ใบที่4ดูนะแต่ใบที่5นะคะก็คือสิ่งที่คุณคิดเนี่ยคุณสามารถดึงดูดมันได้อะคือคุณคิดอะไรไว้ยังไงเนี่ยมันจะทำให้เกิดขึ้นได้มันจะมีโอกาสให้กับคุณนะแต่ก็สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือให้ระวังความคิดคิดลบคิดไม่ดีจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสิ่งไม่ดีเข้ามานะคะแต่ถ้าคิดแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆให้กับตัวเรานะคุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้เหมือนกันแต่ต้องบอกไว้เลยนะกองนี้คุณมีความพลังเขาเรียกนะพลังความคิดที่สูงเพราะฉะนั้นต้องระวังความคิดให้มากนะคะคิดลบเจอสิ่งไม่ดีนะคะคิดดีเจอสิ่งดีๆแต่ก็อาจจะเจอช้าหน่อยนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูไอ้นี่กันนะคะอย่าเครียดอย่าไปเครียดกับมันนะคะต้องระวังความคิดพยายามอย่าเครียดหาความสุขหาเสียงหัวเราะให้ตัวเองบ้างนะคะให้มัน balance กันจะ จะดีมากๆเลยนะคะ จะดีมากๆเลย แล้วก็เวลาคิดอะไรก็คิดให้มันแบบ เป็นแนวทางแล้วกัน อย่าเพิ่งไปซีเรียส อย่าเพิ่งไปจริงจังเนาะ นี่เรามาถูกทางนะคะไพ่บอกว่าเราก็อยู่ถูกทางถูกจุดอยู่นะ แค่บางครั้งอาจจะเจออุปสรรคเยอะหน่อยเส้นทางที่เราเลือกนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม นะคะ ให้คิดแต่เรื่องราวดีๆไปก่อน คิดบวกมองในแง่ดีไปก่อนนะช่วงนี้นะคะ อย่าเพิ่งไปกังวลอะไรมาก อย่าเพิ่งไปซีเรียสกับการใช้ชีวิตหรือการที่จะจริงจังกับอะไรมากนะคะ แล้วก็ลองไปดูกองใบที่4เนาะ เพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับทำตามความฝันของเราจะดีมากๆเลย พอมันผสมกันเนี่ย มาเอามาปรับใช้เข้ากันนะคะ ผสมผสานกันเนี่ย มันถึงจะออกมาดีนะ ก็อย่าเพิ่งไปใส่ใจอะไรมากนะคะ ช่วงนี้ก็รีแลกซ์ชิลๆไปก่อนแล้วกันเนาะ กองที่ใบที่5นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อใบที่6กันเลยค่ะ สำหรับใบที่6นะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่า Daily คืออะไรนะคะ ให้ช่วงนี้คุณอาจจะได้รับสารนะไพ่บอกว่าให้มองไปบนท้องฟ้าแล้วคุณก็จะเห็นนางฟ้าของคุณเทวดาของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณคอยดูแลคุณอยู่เหมือนกันนะคะ ใครที่กำลังหมดหวังท้อแท้กับการใช้ชีวิตนะบอกเลยว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีเทวดาประจำตัวคุณอาจจะมีบรรพบุรุษนะคะที่ล่วงลับไปแล้วนะคะนานแล้วนานแล้วก็ได้คอยดูแลคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะเห็น เลขเห็นอะไรบ่อยๆนะเห็นทรายเห็นลางสังหรณ์เห็นเลขเห็นอะไรก็ตามนะนั่นคือการสื่อสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อคุณนะคะบางคนอาจจะถามว่าถ้าคนนี้ใช่คู่หนูเนี่ยขอให้หนูเห็นนั่นเห็นนี่คุณเห็นแล้วแต่คุณยังไม่เชื่อนั่นคือการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สปิริตนะคะหรือเทวดากำลังจะสื่อสารกับคุณนะแต่คุณยังไม่เชื่อว่าเขาสื่อสารกับคุณอยู่เพราะฉะนั้นจงเชื่อซะแล้วก็ไพ่ของคุณออกมาลักษณะแนว spiritual อยู่ใบเดียวเลยนะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณอยู่กับคุณตลอดเวลาแล้วพยายามจะคอยช่วยเหลือคุณสื่อสารกับคุณนะคะแล้วคุณก็ได้คำว่าอาจจะมีอีเวนต์หรือ โปรแกรมหรืออะไรแบบน่าสนุกเข้ามาในชีวิตคุณได้นะอาจจะมีอะไรที่มันน่าสนใจเข้ามาในชีวิตคุณนะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะเหมือนกับ กิจกรรมหรืออะไรสักอย่างหรืออาจจะเป็นแบบโอกาสบางอย่างเข้ามาในชีวิตคุณทำให้คุณมีแบบสีสันนะ ชีวิตคุณดูมีสีสันขึ้นมีความสุขขึ้นนะคะแล้วก็การนอนน้อยเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะคุณจะได้ตรงนี้ด้วยว่าอย่านอนน้อยอย่าหักโหมอย่าอะไรมากจนเกินไปนะคะแล้วก็ขอดึงให้อีกใบแบบว่าอนาคตคุณจะรวยอนาคตคุณจะมี ความมั่นคงในชีวิตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกกังวลได้เลยใครที่กังวลเรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยเดี๋ยวมันจะดีนะคะให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณพยายามจะช่วยเหลือคุณอยู่นะคะนางฟ้าเทวดาพยายามจะคอยนำทางคุณอยู่ก็ให้คุณแบบใจเย็นๆอดทนนะคะแล้วก็ให้รู้ไว้เลยว่าอีกในอนาคตในวันข้างหน้าอาจจะอีกหลักอาทิตย์หลักเดือนก็ได้นะคะคุณจะเจอสถานการณ์ที่เป็นมันเหมือนคุณจะเจออีเวนท์ที่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปก็ได้อาจจะเจอโอกาสบางอย่างในด้านการงานหรืออาจจะเจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่ง ท้อแท้กับชีวิตเพราะว่าเรายังไม่เจอโมเมนต์นั้นหรือยังไม่เจอสิ่งนั้นนั่นเองนะคะประมาณนี้นะสำหรับใครที่เลือกกองที่6นะคะหรือใบที่6นั่นเองก็ เป็นเสร็จก็จะประมาณนี้นะคะจะเป็นข้อความสั้นๆที่เพิ่งลองทำมาดูนะคะถ้าใครชอบไงก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้เลยแล้วเดี๋ยวเผื่อจะได้ทำใหม่มาเพิ่มนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ